ลาไบดีพี่น้องป้องไปสู้ผู้สุคนมือนีผู้ใจเสนอลำพงบูทุดลำพงบูทุดยี่หอข้อมสันรุ่นมาเซลนะครับรุ่นมาเซลตู้นี้เสียงดีขนาดเลยเบสดังดีแหลมกาดังดีเสียงดังดีขนาดนะครับลำพงบูทุดยี่หอข้อมสันมาเซลนะครับรุ่นมาเซล รุ่นนี้กำลังฮิตขายดีขนาดในท้องตลาดนะครับมาแซวมาแซว All the rules. All passion intensity. This is invented that all Impurity, inbound press and intensity, this is DJ event all...